ยี่สิบ ข้อคิดดีๆ จากหนังสือ The Most Important Things หรือชื่อภาษาไทยก็คือ นักลงทุนเหนือชั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้ในโลกแห่งการลงทุน หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Investor ชื่อดังชื่อ Howard Marks ซึ่งเขาก็เป็น co-founder ของบริษัทชื่อ Oaktree Capital Management หรือว่าเป็นบริษัทที่ลงทุนที่แบบดังมาก แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เขาเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านแบบ value investing ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆพวก วี ไอ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แล้วก็การ control ความเสี่ยงได้ดี สไตล์ของเขาเนี่ยก็บางครั้งก็ค่อนข้างจะ contrarian นิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เขาเองก็จะเก่งในการหาโอกาสในการลงทุน แล้วก็ไปหาโอกาสที่แบบบริษัทที่แบบแย่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริษัทที่ไม่มีใครไปดูไม่ได้มีใครสนใจ เขาว่าจะเก่งเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเรามาฟังข้อคิดดีๆ ยี่สิบ ข้อกันดีกว่า ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือต้องเป็น contrarian investor หรือว่าเป็นคนที่แบบมีมุมมองที่มองต่างอ่ะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็นชาวสวนนะนะ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คนน่ะมองอะไรกันทั้งโลกเนี่ย เราต้องมองตรงข้าม พูดง่ายๆนะยกตัวอย่างเช่น โอ้ ช่วงที่เดลต้าขึ้นเยอะๆ ขึ้นเยอะๆ เราต้องคิดเราว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่นะ คือสมมุติว่าคนแบบโหแห่กันซื้อ เราอาจจะควรขาย หรือพอเวลาคนแห่กันขายเนี่ย เราควรจะต้องซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เขาก็บอกว่าเราต้องหัดคิดต่างจากคนอื่น ใช่ไหม ข้อที่สองก็คือการควบคุมความเสี่ยงเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนเลย ไม่ใช่เป็นเรื่อง diversification หรือว่าการกระจายการลงทุนนะนะ เพราะในมุมมองของเขาก็คือคนกระจายการลงทุนเพื่อควบคุมความเสี่ยง แต่การกระจายการลงทุนทุกครั้งไม่ได้แปลว่าคุณควบคุมความเสี่ยงได้ เพราะฉะนั้นการคุมความเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ข้อสามก็คือเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยเอาจริงๆนะ คือมันเป็นสิ่งที่ ไม่แน่นอนอะเราก็คาดการณ์ยากด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อนักลงทุนทุกคนก็ควรที่จะมี margin of safety เวลาที่เราลงทุนเพื่อที่จะปกป้องตัวเองเนี่ยจากความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น สมมุติเราคิดว่าเฮ้ยเราจะซื้อหุ้นตัวนึง เออ อันเนี้ยดูลงมาเยอะนะ เราก็ต้องดูก่อนว่าในแง่ของราคาปัจจุบันกับ intrinsic value เนี่ยมันต่างกันเยอะไหม ถ้ามันไม่ได้ต่างเราอาจจะไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ เพราะว่าถ้าตลาดลงเนี่ยเราก็มีความเสี่ยง แต่ถ้าราคามันลงไปลึกกว่า intrinsic value ที่เราคำนวณไว้เนี่ย อันเนี้ยก็ดูน่าสนใจ ข้อที่สี่ เขาก็บอกว่า เอ่อ คีย์ที่สำคัญของการลงทุนเนี่ยก็คือให้โฟกัสที่เรื่อง intrinsic value ที่เมื่อกี้บอกแหละ ไม่ใช่ราคา เพราะว่าราคาคือสิ่งที่ตลาดยอมที่จะจ่าย แต่ intrinsic value เนี่ยก็คือสิ่งที่มันมี value จริงๆ อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อกี้พูดถึงตัว Delta เนาะ เอ่อ Delta เนี่ยคืออันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนคำนวณนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าสมมติเรามาดูในช่วง Delta พันบาทเนี่ย โอ้พันบาทนี่คือราคาที่เขาซื้อขายกัน แต่ intrinsic value จริงๆเนี่ยคือเท่าไหร่ก็แล้วแต่การคำนวณของแต่ละคนเลยว่า บริษัทเนี้ยมีมูลค่าจริงๆเท่าไหร่ มันคงไม่ใช่หลักล้านล้านบาทเหมือนที่เทรดทุกวันนี้หรอก แต่คนจะให้เท่าไหร่เนี่ย อันเนี้ยก็คือแล้วแต่การคำนวณเลย ข้อที่ห้าก็คือว่า cycle ของตลาดเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ก็คือหมายถึงว่าขาขึ้นทุกคนก็ชอบใช่ไหมขาลงคนก็ไม่ชอบพอมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนักลงทุนทุกคนก็ต้องเตรียมตัว ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ถ้าเรารู้ว่าตลาดกำลังจะเป็นขาลง สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือในพอร์ตเราเนี่ยเราถือเงินสดมากขึ้น หรือเราไม่จำเป็นต้องรีบลงทุน เรารอให้หุ้นลงมาเยอะจริงๆก่อนที่มี margin of safety เราถึงจะเข้าไป ข้อที่หกเขาบอกว่าการที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีๆเลยเนี่ย เราก็จะต้องยอมที่จะแบบคิดไม่เหมือนกับคนอื่น หรือทำไม่เหมือนกับคนอื่นนะ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ทุกวันนี้มันเป็นโลกที่แบบทำทุกอย่างเร็วๆใช่ไหมคนเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ขายเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ขาย เราอาจจะต้องแบบมีความอดทนแล้วก็ถือยาว หรือสมมุติบางคนเนี่ยอาจจะแบบแห่ไปซื้อหุ้นที่ขึ้น เราอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น เราอาจจะดูหุ้นที่ยังอยู่ล่างๆอยู่ แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นได้เป็นเท่า อย่างนั้นน่ะ เราเข้าไปหาหุ้นประมาณนั้น ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญอีกเหมือนกันในการลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรารู้อะไรนะ แต่ก็คือว่าเราอะคิดยังไงมากกว่า เช่นสมมุติคนรู้มาเหมือนกันในเรื่องของตัว earning ของบริษัทว่าอะบริษัทเนี้ยกำลังเป็น earning เนี่ยกำลังเป็นเทรนขาขึ้นเลย เพราะว่าบริษัทนี้ก็คือมีการ turnaround มาละจากที่ขาดทุนมาโดยตลอด ตอนนี้ปรับปรุง operation ใหม่ แต่สิ่งที่เรารู้แล้วยังไงต่อ เราคิดยังไงแล้วเราเลือกที่จะลงทุนยังไงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อที่แปดก็คือว่า นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยควรจะต้องแบบ skeptic หรือว่าควรต้องแบบเอ๊ะ เอ๊ะ นิดนึงว่าสิ่งที่ตลาดคิดเนี่ยมันใช่หรือเปล่า บางครั้งตลาดก็อาจจะคิดง่ายๆเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการวิเคราะห์ของเราเองในหัว เช่นสมมติตลาดบอกว่า โอ้ เราต้องซื้อหุ้นตัวนี้นะ เพราะมันถูก แต่เราก็ต้องไปดูว่า เฮ้ย มันจริงเหรอ เขามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ซื้อเพราะถูก เราอาจจะต้องคิดมากหน่อย แล้วก็ลองคิดก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันถูกไหม ข้อที่เก้าเขาบอกว่าการที่จะหาการลงทุนที่ดีๆเลยเนี่ย ก็คือต้องไปดูว่าคนอื่นน่ะเขาแบบไม่มองอะไร หรือว่าเขาเข้าใจอะไรผิด ยกตัวอย่างอย่างสิ่งที่โฮเวิร์ดมาเขาเวลาได้เงินเยอะๆนะ เขาก็ไปดูว่าบริษัทไหนที่คนน่ะไม่ชอบหรือคนเกลียดคิดว่าอุ้ยบริษัทนี้คงแย่ไปละ เขาคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แย่เกินไปหรอก ไอ้เวลาพวกแย่ๆ เขาเหมือนกับไปหยิบมาดูเลยนะ ว่าอันไหนที่แย่แล้วมันแย่จริงหรือเปล่า ถ้าแย่ไม่จริงแล้วมี asset บางอย่างที่ดีเนี่ย เขาก็ซื้อบริษัทนั้นเหมือนกัน ข้อที่สิบเขาบอกว่าความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด ในการลงทุนเนี่ย เอ่อ คือความเสี่ยงของการที่เราเสียเงินนะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เสียโอกาส บางคนอาจจะคิดว่า ถ้าเราไม่ซื้อหุ้นตอนเนี้ย เราเสียโอกาสหุ้นที่จะขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆ คือถ้าซื้อหุ้นตัวเนี้ย โอกาสที่จะเสียเงินอะเท่าไหร่ เขาคิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า ข้อ สิบเอ็ด ก็คือ คำว่า market efficiency หรือว่าตลาดที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน efficient มากอะคือเหมือนว่ามันแบบโอ้ใครคิดว่าอะไรเหมือนสมมติว่าบริษัทอันนึง earning ดีคนก็ต้องแบบพูดราคาหุ้นก็ต้องขึ้นเขาบอกว่าไอ้ market efficiency เนี่ยมันแบบก็ไม่ได้มีจริงหรอกนะคือบางครั้งมันก็ efficient ก็ได้บางครั้งก็อาจจะไม่ efficient ก็ได้ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นแบบบางบริษัทอย่างเงี้ยโอ้ earning ฟื้นมา สองสาม quarter ละแต่คนไม่ซื้อเลย พี อี ต่ำสิบเท่าอันเนี้ยมันก็เหมือนกับช่วงที่ตลาดก็ไม่ efficient เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดว่าโอ้ตลาด efficient ตลอดเวลาเราอาจจะเข้าใจผิดอันเนี้ยไม่จริงตลาดอาจจะไม่ได้มองเราไม่ได้สนใจก็ได้ ข้อสิบสองก็คือนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยควรจะต้องแบบโฟกัสที่ภาพ long term อ่ะไม่ให้คิดแค่ short term เพราะเขามองว่าการที่เราเนี่ยคิด short term บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ return ก้อนใหญ่ใช่ไหมซึ่งเขาเป็น investor ชื่อดังแล้วก็มีเงินค่อนข้างเยอะเนี่ยเขาก็ต้องมองภาพใหญ่เพราะในภาพใหญ่เนี่ยถ้าเราลงทุนและถือระยะยาวเราจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า ข้อสิบสามก็คือเขาบอกว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยนะควรจะต้องเป็นคนที่แบบถ่อมตัวนิดนึงอะเราก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ไม่รู้ทุกอย่างนะตลาดเนี่ยมันแบบมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาเดี๋ยวบริษัทนู้นบริษัทนี้ภาพ macro ด้วยถ้าเราคิดว่าเออเราแบบเป็นคนถ่อมตนค่อยๆเรียนรู้ใช่ไหมอันนี้เราก็จะสามารถได้ความรู้มาเรื่อยๆแต่ถ้าเราคิดว่าอ๋อฉันรู้อยู่ละฉันไม่จำเป็นต้องอ่านหรอกเราก็อาจจะพลาดข้อมูลที่สำคัญได้ ข้อสิบสี่ก็คือการลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องการความคิดที่เป็นความคิดของเราเองอ่ะพูดง่ายๆก็คือเราต้องหัดคิดอะไรด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าอ๋อคนใน Facebook บอกว่าแบบนี้สงสัยมันคงเป็นแบบนี้แหละคืออันเนี้ยจะไม่ประสบความสำเร็จพอสมมติคนอื่นคิดยังไงเราต้องมาคิดก่อนว่าสิ่งที่เขาคิดมันจริงไหม logic ที่เขาคิดแบบนั้นเพราะอะไรเราต้องมีความคิดของตัวเองชั้นหนึ่งที่สำคัญอันเนี้ยถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ข้อที่สิบห้าก็คือมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะที่เราจะต้องเข้าใจจิตวิทยาของตลาดแล้วก็ผู้เล่นในตลาดเพราะว่ามันก็คือมีผลกับราคาหุ้นไงยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่าตลาดชอบเล่น earning บริษัทที่ earning ออกมา beat แล้วทุกคนก็แห่กันไล่ซื้อเราก็ต้องรู้แหละว่าโอเคคนในตลาดคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องไปหาแบบไปนั่งแกะงบหรือว่าไปนั่งดูย้อนหลังว่าเอ๊ะบริษัทไหนนะที่ตอนนี้ earning กำลังเป็นขาขึ้นแล้วราคายังไม่ขึ้นเลยถ้าเรามั่นใจว่าธุรกิจนี้ยังดีต่อเราซื้อก่อนแล้วพอคนอื่นเนี่ยมาไล่ซื้อตอนที่ earning มันดีอีกเนี่ยเราก็ค่อยขายตอนนั้นก็ได้ ข้อที่สิบหกเขาบอกว่าพวกเราทุกคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยนะก็ควรที่จะต้องเป็นคนที่ flexible แล้วก็คอยที่จะปรับตามสภาพตลาดได้ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะบอกว่าฉันเป็น วี ไอ อ่ะฉันถือหุ้นตลอดชาติเลยยังไงฉันก็รวยอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงตลาดขาลงเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรีบซื้อหรือถ้าเกิดคนที่แบบอู้ฉันเป็นขาเทรดฉันจะเทรดระยะสั้นอย่างเดียวแต่ถ้าตลาดช่วงนั้นเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะเสียโอกาสเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆปรับตัวไปตามสภาพตลาดด้วย ข้อที่ สิบเจ็ด ก็คือว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีวินัยแล้วก็ยึดหลักการลงทุนของตัวเอง ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น บางคนนะที่เขาเล่นเทคนิคเขาบอกว่า เขาจะซื้อต่อเมื่อ อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นเท่านั้น อย่างเงี้ยเราก็ต้องโอเค ถ้าเราเชื่อว่า อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นคือหุ้นขาขึ้น เราก็ซื้อแบบนั้นตลอด ถ้า อี เอ็ม เอ ตัดลงเป็นขาลง เราก็จะไม่คิดว่าโอ้โหเราต้องไปเอาไล่ของถูก เราก็ต้องไม่คิดอย่างนั้น ถ้าเรามี strategy ในการลงทุนของเราแบบไหน เราก็ต้องยึดแบบนั้น แล้วก็มีวินัยโดยการซื้อขายตามที่เราคิดเนี่ยตลอด ข้อที่ สิบแปด ก็คือนักลงทุนเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงในแง่ของการใช้ leverage แบบเยอะๆ แล้วก็ยืมเงินมาลงทุน ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็น investor ชื่อดังเนี่ยเขาจะแนะนำแบบนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยพอไปแบบเล่น leverage หรือว่ายืมเงินมา มันก็เกิดความกดดัน เวลามันขยับนิดนึงก็เครียดและอาจจะตัดสินใจผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้น ข้อที่ สิบเก้า ก็คือการอดทนเนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เหมือนกับว่าแบบอะไรนะ เป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดอะในการที่เราจะประสบความสำเร็จในการลงทุน เพราะอย่าลืมว่าเราอะกำลังให้เงินทำงานอยู่ ถ้าเราจะแบบโหซื้อซื้อแบบนึงขายซื้อซื้อแบบนึงขาย คือเงินยังไม่ทันได้เริ่มวิ่งเลยก็ขายละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อว่าบริษัทนี้ดีจริง อดทนถือหน่อยให้ผลประกอบการของบริษัทเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องแล้วเราก็ได้กำไรจากตรงนั้น ข้อ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายก็คือเขาบอกว่า เอ่อ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องโฟกัสที่ภาพ long term ก็คือมองภาพแบบไกลๆอ่ะ แต่ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ใช้โอกาสเนี่ย take advantage จากเรื่องของแบบโอกาสใน short term ด้วย เช่นยกตัวอย่างนะ เราอาจจะเป็นคนที่แบบโอ้ลงทุนเวลาลงทุนถือถือ สองสาม ปีก็ได้ เราอาจจะเป็นคนแบบนั้น แต่ถ้าจังหวะระยะสั้นน่ะ ที่ตลาดมันให้โอกาสเราอ่ะ เราก็ควรจะต้องเอาเหมือนกันนะ เช่นอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเช่น มีวันนึงเนี่ย โห หุ้นเซเป้นี่คือแบบลงแรงมาก ไม่รู้คนคีย์ผิดหรืออะไร ถ้าเราเห็นและอยู่ใน moment นั้นน่ะ เราอาจจะแบบ เฮ้ย หุ้นลง มีอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ระยะสั้นได้รู้ว่า อุ๊ย สงสัยคนคีย์ผิดหรือเปล่า หรือมันแบบต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่แบบแปลกประหลาดแน่นอน เรารีบซื้อ แล้วก็พอเด้งขึ้นไปปุ๊บเราขาย อย่างนั้นก็ทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย เราจะต้องมองหาทางโอกาสในตัวของ long term แล้วก็ใช้โอกาสที่มี short term นี้ให้เราเนี่ยมาด้วยเหมือนกันนะคะ